ขอรูปเลยขอมีหลักฐานป่ะขอหลักฐานดู
มันจะออกมานะมันจะออกมานะ
ไม่ขอก็ได้
ขอหลักฐานขอหลักฐาน
มันจะออกมากูเดี๋ยวมีคนเฝ้าข้างหลังวะฮัลโหล
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเช็ค เอ พี เอส
เอ้ามึงยิงเพื่อนกูทำไมเนี่ยจะเลิก
หน้าโรงพยาบาลเลยพี่ รถเมื่อกี้สองคนเองพี่ ในหน้าโรงพยาบาลเนี่ยเต็มเลยพี่
เขาหลอกกูนะไอ้เหี้ยหัวเขียวเดี๋ยวกูทืบแม่ง
มีปากมีเสียงว่าฝั่งมันอ่ะผมอยากรู้ว่า
มันมีตัวตัวหนึ่งนะมันขึ้นรถผมแล้วแบบผมล็อกล็อกไว้อ่ะมันไม่ขับไปไหน
ไอหัวดำแดงอ่ะไอหัวดำแดงอ่ะ
มันเป็นไรมันแค้นเหรอ
ไม่รู้มันบอกโง่
เมื่อกี้เราเราเล่นเงียบกันจัดเลยนะไม่คุยกันไม่คุยกันเลย
ตีนมา
แล้วนะมันออกแล้วนะมันออกแล้วนะ
น้ำออกมาแล้ว
ไหนฝั่งไหนฝั่งไหนอะข้างไหนอะ
สะพานสะพาน
สะพานกูเอาเอ้ยมูฟมูฟมูฟข้างหลังมูฟมาหน่อย
ตัวยังไม่ถึงนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
มันยิงเพื่อนมันยิงเพื่อนเรา
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนตกเพื่อนตก
ไม่ได้ไม่เอาไม่ได้หรอกมันเอาไม่ได้หรอก
ถอยก่อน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 
เยอะไปปะวะ
เท่าเดิมเท่ากันมาดิเท่ากันมาดิ
ลง
ลงตามมัน
อะไรเกี่ยวนะลงนะเล่นที่เราเล่นกับดีจีอ่ะที่เราเล่นกับดีจี
คุย กันเยอะๆนะเว้ยคุยกันเยอะๆนะเว้ย
ถอยก่อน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 แป๊บนึงไม่
โดน
มันทำเพื่อนอ่ะมันทำเพื่อนอ่ะ
ที่เราเล่นกับดีจีอ่ะดีมาดิ
ดีกว่าอะไร
มามาดิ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 
ลงเลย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 ซัดเลย
เสียฮอน
พวกมึงไม่ต้องสวมแล้วนะแต่ค่อยไปอันนี้
ช่วยเพื่อนกันพี่
เอาตกไป
เออ
หนูก็ไป
เล่นเถอะ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อน
อุ้ยพี่ฮอน
ต้มนะ
นี่หัวชมพูมันยิงแรกอะไรวะ ยี่นี่ขับรถ
ขวานเรียบเลยว่ะ
แข้งมันนั่นน่ะ
รอพี่ทำศพแล้ว
เอาเอารถมาดิ เอารถมาเนี่ยเอาถึงอันนี้ขอไอ้ผู้หญิงผมดำได้ปะ
ขาวหรือเปล่าพี่
โอ้หมดอะ
ไอติ๊กไอติ๊ก ให้ไอติ๊กโอนให้มีหน่อยกระเป๋าสิบล้านห้าเดี๋ยวเอาคืนให้
ตรงนี้เหลือสองคนตรงสะพานทางลง
มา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 ถือมาถือให้หน่อย
ที่โทรศัพท์ผมไปกดเงินเลย
ตำรวจสิบเอ็ดไหวอยู่
มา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 
บอกเขาขอศพกันนะ
ต้องถือเหล้า
มามา
มาเอ้ยมีใครไม่ถือไหมมีใครไม่ถือไหม
ยังมีสามศพเนี่ยมึงเอาดิ
รีบเซตเดี๋ยวกูถ่วงเวลาให้รีบเซตรีบเซต
คน
หนึ่งนาทีครับเมียวตอนตีหนึ่งหนึ่งนาทีสาม
รถกบมันนะรถกบมันนะ
ไล่ดีไล่ดี
ไม่มึงอุ้มกันไปเลยอุ้มกันไปเลย
ไม่อุ้มมาได้แล้วอุ้มอุ้มถือศพมาทุกคนหรือยังตอนนี้ถือ
เลยนับเลย
ใครมีใครไม่ถือไหม
สองศพน่ะเห็นแล้วน่ะ
โอเค
สาม
มามาจริงมา
สอง หนึ่ง
ไม่อุ้มไม่ได้วะคนเนี้ย
รอหัวมืดอ่ะ
ศพก่อนนะปล่อยศพแล้วอุ้ม
เลยไปเลย
แย่งศพผมทำไมเนี่ย
แม่งหลวดแม่งรอรอเลยอ่ะ
มันแย่งศพผมเนี่ยพี่
ticket ticket ticket
ใครมาแย่งศพ
หมอ
มันยังไม่ถึงเวลาเลยเนี่ย
ถึงเวลาเหลือยี่สิบ
มันแย่งได้มันแย่งได้มันห่อฟังพี่ไปอย่างนั้นอ่ะ
วิ
โหถ้างี้ แทงมันก็ได้ดิพี่ถ้างั้นถ้าจะห่อ เดี่ยวมันแหละมั้งเลย
แต่เนโร่ออกมาเลยรอช่วยเพื่อน
เอา
มันแย่งไปแล้วช่างมันชุบไปแล้ว
เอาไม่เป็นไรเอาไว้เกินสักสิบห้าเคก็ได้วันนี้เพราะว่า
รอซับเพื่อนเลย
มันมันมันจะมามันมาโมงเดี๋ยวเอาเรื่อยๆไหมล่ะไม่ต้องอุ้มรอบต่อไปอ่ะ
เก้าอ่ะยี่สิบเก้าอ่ะ
ออกนอกเมืองเป็นเต็มเลยนะ
คาสิโนนะสำคัญ
ยื้อนานๆหน่อยนะ
เอานอก
กูโดนยิงหน้าโรงพยาบาลกูโดนยิงหน้าโรงพยาบาล
เลยตอนเนี้ย
ขึ้นคงขึ้นเขาอ่ะขึ้นไปเถอะ
เฮ้ยฮออยู่กับผม
แล้วตรงไหน
เข่าเนี่ยเข่ากระหล่ำอ่ะ
เฮ้ยเอาละ เคปะวะ
เมื่อกี้นับตอนไหนวะหนึ่งไอตีหนึ่งครึ่งปะใช่ปะเออตีหนึ่งครึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ตีหนึ่งครึ่งอะไรล่ะ
ครึ่งอะไรล่ะตอนนี้
ยี่สามยี่สองยี่สิบประมาณนั้นแหละ
ลืมสตอรี่เดี๋ยวเรียกให้กูไปนอนได้ยังดุรีบไปนะกูไปจริงนะ
ไอ้เหี้ยกูตกรถกูกูปั่น ปั่นตำรวจอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกมนะเกมนะ
เกมไหนเกมไหน
คิมิโนโตะ
ไอ้แก้ว
ไอ้เหี้ยเป็ด
เกมไวอีกแล้วราชาเกมไวเลยอันนี้
เป็ดสองวิ
ตัวนะคุกเยอะจัดเลย
เฮ้ยพิจารณาหน่อยนี่คิมิโนโตะ
หน้าคุกเยอะนะตอน
เป็ดสองวิ
ตำรวจรอเอาเลยเหรอวะคนรั่วเลยวะลูกหลานตำรวจเหรอเนาะ
เอาไม่เอา
รถเนโร่เองเองไปโดนจับได้ไงเนโร่
ผมห่อเสร็จปุ๊บมันอีตำอีหมออีปิดตามันมาดึงศพผมเลยอีเหี้ยนั่นน่ะ
ทำได้ไม่ไม่มึงฟังพี่มันทำได้เออซึ่งตอนเนี้ยมึงก็รู้แล้วมึงก็ไม่ควรแบบไปห่อแบบนะตรงหมอเลยนึกออกใช่ปะ
ไม่ผมไม่ได้ห่อก็ผมก็
มันวิ่งมาเอามันวิ่งมาเอา
ห่อ พี่ใช่มันวิ่งมาเอาพี่สัตว์นั่นน่ะ
ไม่ตอนนี้มึงติดแบ็คลิสต์แบ็คมึงติดแบ็คลิสต์หมออยู่มึงอยากถล่มโรงพยาบาลไหมล่ะกูจัดการให้
เออแล้วก็เคยแบบไปจ่ายทีเดียวอ่ะ
กูว่านะเก่งแต่กับย้อน
มันจะไม่โดนเพิ่มใช่ไหม
แล้วแล้วผมกดเงินสดติดตัวนะตอน
ฟังสุดท้ายแล้วแก๊งเราก็แตกอยู่แล้วมึงก็เอาให้สุดไปเลย
เอ อ ถูก
หรือเอาติดติด
เอางี้
แก๊งล้มละลายอ่ะ
จบเราไปลื้อ
เออพี่ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำแหน่ง
ลื้อเสร็จปุ๊บก็ยุบเลย
ฟังกูเดี๋ยวมันจะไม่ชุบพวกเรา
ยุบยุบหนีนี่อ่ะ
มึงคิดอะไรกันเดี๋ยว
กูว่าดีนะเว้ยกูแผนนี้ work นะ
ผมยื้อนานจัดเลยนะ
มันจะจดจำเรานะ
เออ
ยื้ออยู่นี่นะไอ้ยื้อคู่นะคู่เยอะจัดเลยของผมอ่ะ
เดี๋ยวน้องเก่งมากเก่งมาก
แล้วปะมีใครโดนไล่อยู่แถวไอ้นี่ปะกลวยปะ
ไอจิ๊กไอจิ๊กมีโทรศัพท์ไหมจิ๊ก
โดนฮอไล่นะตรงทะเลทราย
ขึ้นโอเคนะ
กูขึ้นโคเคนกันตั้งแต่ขึ้นโคเคนหมดเลย สวย
ขึ้นกูอยู่เขาทหาร
แล้วผมพามันวิ่งอ้อมกันแล้ว
นะโดนตรงนี้
จะฮอบัมผม
ไปตาม
เฝ้ารถกูไอ้เหี้ยรถหลุดมีรถกูหลุดมันเอารถกูไปแล้ว
หน่วยกระหล่ำอ่ะตำรวจสองคันกำลังออกไปนะคาสิโนอ่ะ
เยดีเอ็มแก๊งแตกตรงไหนวะมีใครโดนไล่ไหมกูไม่เห็นมีใครพูดวอลเลยมีใครโดนไล่ไหมนี่
นะผมโดนไล่ตรงกัญชา
กัญชารับเรื่อง
ผมว่ามันขึ้นนี่เลย
เอาเหี้ยแตมโดน
คนเองตำรวจ
เขาก็บอกตั้งนานแล้วไอ้แตมบอกเยอะตั้งนานแล้ว
เอาแบบนานๆยื้อนานๆหน่อย
กูอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย
รถรถรถซีแปดเหลืองกูนะมันเอาไป
เออประมาณตีหนึ่งยี่สิบนะทุกคน
โดนไล่อยู่นะเฮีย
โดนไล่ที่ไหนมี
โดนไล่อยู่เอ่อลานหกซุนโอ้ยโดนฮอบัมไอ้เหี้ย
ตำรวจหนึ่งฮอหนึ่งนะ
ฮอฮอฮอเดือดจัดเลยแม่งบัมมาบัมมาอ่ะ
โอเคมีปะวะ
ผมยื้อเขานะ
น้องเดือดแท็กเนี่ยกูชนฮอระเบิดมาละ
พอดีเหิดแม่งมันใส่เลยอะถ้าผมเหิดปุ๊บแม่งบินใส่เลยอะ
โคเคนมีใครอุ้มไหมโคเคนมีใครอุ้มปะ
ขับอยู่มันก็ดิ่งลงมาแต่เราต้องเบรกเว้ยแม่งบัมกับถนนน่ะหน้าถลอกอ่ะไอ้เหี้ย
มึงพยายามแบบเบรกแล้วเลี้ยวอ่ะให้มันแบบ
ใช่ใช่
ยึดแล้วเดี๋ยวมันจะชนเอง
เคนมีใครอุ้มไหมฮัลโหล
ขึ้นเขาโอเคพี่
โอ้พี่
มีตำรวจป่ะมีตำรวจป่ะ
ตำรวจสี่คันฮอคันหนึ่งนะ
ที่ไหนอะ
ออกเมืองนะออกเมือง
นั่นแหละที่นั่นแหละที่ผมโดนอะ
เอาเมืองตรงไหนอะ
ที่โพเหล็กครับ
โอเค
ที่เก็บเหล็ก
พอรวมพอรวมพอรวม
เหล็กแล้วกัญชาครับ
ที่แปดเหลืองกูนะรถหลุดนะ
หลุดอีกแล้วเหรอ
เออผมเด้งทุบ
หอหอจนป้ายหอจนป้ายล่น
โอ้ย บินต่ำไงโชว์ไง ถ้าขโมยหอได้ไหมวะ
ขโมยได้ผมแบบเฉาโชว์อ่ะพี่
นอกประเทศได้ป่ะแบบว่าข้ามน้ำไปแบบอีกฝั่งนึง
ทำไม่ได้
บนโคเคนไหมตอนเนี้ย ไม่มีหรอ
ตอนเนี้ยอะไรก็ช่างนะมึงโฟกัสการอุ้มหน่อยเพราะว่าเราต้องแก้นะการอุ้ม
ผมยืนนานแล้วเฮียผมจะแตกแล้ว
ตรงไหนมี
แต่เกมเงียบนะไอ้สัส
ตรงไหนมีอยู่
เกมเงียบอะไรพี่ผมบอกตั้งนานแล้ว
หมายถึงไอ้แตม
อ๋อ ไอ้แต่มันก็พูดไม่ใช่เหรอพี่
ไม่พูด
ฮอฮอตำรวจขับได้ปะ
ก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะขับได้เปล่าวะ
เอาสาระขับได้ไหม
ไอหัวไอหัวเขียวมันขับวนอยู่รอบคุกนะพี่ขับกบอ่ะ
ปล่อยมันน่ะปล่อยมัน
นะโคเคนอ่ะผมอยู่บนโคเคน
แต่พี่
ที่มันไม่ต้องสนใจสนใจเคสเพื่อนพอโฟกัสเลยช่วยเพื่อน
ผมโคตรเยอะเลย
โอเคนะ
ผมกำลังจะไปหน้าคุกนะ
ใครว่างช่วยจิ๊กหน่อยช่วยชนหน่อยก็ได้ชนแล้วก็ออก
<laughs> ขับไงวะ ยังไงวะ ไอ้มีเคสให้กูอุ้มไหม <laughs> ขับไงวะ นี่
ลั่นมาผมหน่อยดิผมแคสพอดีอะ ตรงไอเนี่ยลานสเก็ตพี่
เดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับลานสเก็ตใช่ปะ
ลานสเก็ตดิมันคืออะไรวะไอ ตรงธนาคารอ่ะพี่ ธนาคารแถวๆคอกหมูอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไป
มีมีอยู่น้องน้องโดนตรงไหนอ่ะ
มีฮอมาโจ้ข้างหลัง
โดนตรง
มีใครจะขึ้นโคเคนไหมตอนนี้
เออ
ชิวเลยนะโคเคนจอดแช่นะ
เอาดี
มาอีกแล้วฮอมาหากู
กูน่าจะโดนก่อนมึง
จอดแช่น่ะ ชิวๆเลยน่ะ
อยู่กับกูนะ ตรงซาเวจนะตรง
แหกหน่อยแหกหน่อย
ไอ้แยก
สองยาไอ้เหี้ย
อ่ะมึงอยากมึงอยากได้รับความมันปะล่ะโอเคนะเดี๋ยวกูพาไป
ตำรวจหลุดหมดแล้วนะเหลือฮอ
โอเค
อยู่ตรงลานสเก็ตอยู่ตรงไหนวะน้องพี่มาละ
เนี่ยพี่ผมอยู่ตรงธนาคารอ่ะ
ทหารนี่ใครนี่ญาติมันก็นี่ อยู่แค่ทหารสองคัน ที่แปด
เดี๋ยวน้องเองอยู่ตรงไหนอะ
ผมอยู่ในบ้านตักอากาศอะไรไม่รู้มันออกทางไหนวะผมเผลอเข้ามาเนี่ย
ผมอยู่ทางเข้าธนาคารคอกหมูนะพี่ตรงใกล้ๆคุกอ่ะ
หลุดมาโคเคนหลุดมา
นี่ไงเดี๋ยวกูพาฮอไปด้วยน้องจะได้สนุกสนุกนะ
มันมาแท็กผมไหมวะเนี่ย
ผมเยอะนะใกล้ๆที่เก็บตำรา
ไอ้อะ
มาดิ
อูเก่านะอูเก่า
พี่เอามาไหนเนี่ย
มันรูดอะกูว่าขับหมดเลยไอ้เหี้ยมันปล่อยอะ
จับจับหมดนะเพิ่ม
มีใครมีเคสให้กูอุ้มไหมกูอยากอุ้ม
มันอุ้มได้เหรอพี่บิน
อุ้มได้ กูไม่รู้ ไอ้เคสใครว่างเปล่าเดี๋ยวกูอุ้ม
ฮออยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงโพไม้นะ
ขออุ้มสองเคสดิขอขอ
สามสี่คนนะ
ขออุ้มสองเคสดิ ใครมีเคสบ้างมาเทียบหน่อยดิ
ผมจะเกมนะผมจะเกมนะผมลากให้อยู่
กูขับไม่เป็นมึงขับเป็นปะ
โอ้โหผมช้าแล้วเนี่ย
ไหนวะ
ผมช้าแล้วเนี่ย
เลย
ตำรวจสี่ห้าคันนะพี่ ผมเกมนะผมเกมนะฮออีกคันหนึ่ง
ตรงไหน
ตรงกาลาดคาสิโนครับ ผมก็
เฮ้ยใครมีเคสไหมขอเคสนึง
มึงเหรอเพื่อน
เออขอเคสนึงกูขออุ้มหน่อยเคสนึง
ถ้าผมตกแล้วนะ
มีไหมมีไหมมีใครเหลือเคสไหม
ผมอยู่พี่
เออที่เอาไหมพี่เลเบลได้ปะ
อะไรนะผมผมแบบจอดแช่นะพี่ ชิวๆเลยนะ
โอเคงั้นอุ้มไปก่อน
อยู่โคเคน
ว่าให้อยู่โคเคน แค่นั้นเนี่ย เอลมิ แต่งหนึ่งยางนะของกูอะ
รถสี่ห้าคันนะตรงเส้นออกเมืองฮอคันนึง
ออกเมืองฝั่งฝั่งคาโนใช่ปะ
ไอ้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 หายนี่แม่งนักเลงคีย์บอร์ดดีกว่าเนี่ยไอ้นะ อย่างเดียวเลย ผลงานไม่เอาโพสอย่างเดียว
กูกำลังขึ้นเขาโอเคเราเคสนะ
มาเลยมาเลย
โอเคมีตำรวจนะจ๊ะ
โอเคอยู่ตรงไหนอะบนยอดเลยเหรอ
ไม่ไอ้ตรงร่อง
เหมือนฮอจะมา
หอไล่กูอยู่เนี่ย
กูกูมาเอาเคสกูมาเอาเคส
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีพี่ทีอย่าหนี
ใครอ่ะ
กูเอง
ไอ้แจมมึงไปอยู่กับฮอได้ไงอ่ะ มึงขับฮอเหรอ
ไอ้
เฮ้ยโดดมาโดดมามึงหนีก่อนเนาะโดดมา
ไอ้คนเหลืองอ่ะ
มันขับได้ใช่ไหม มันขับได้ใช่ไหม
ไม่รู้
ขึ้นมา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 
ไม่ได้กลับไม่ได้
ขับได้ดิมันก็หลุดอ่ะ
ใช่เหรอพี่
เฮ้ยไม่แล้วใครคัดคนขับเนี่ย
ของหมอหรือตำรวจ
ขึ้นมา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 ลงรถขึ้นมาน้อง
ขึ้นมาขึ้นมาทีทีขึ้นมาทีทีขึ้นมา
เอ้ยมันเล้าจัดเลยเฮีย
โดนก็โดนแม่งในกันไหนเฮีย
ไม่รู้จักกันปากมึงดีอยู่เหมือนเดิม
ไม่ใช่โดนอะไรอ่ะมันก็บอกว่าของมันของตำรวจ
มาสุดก็โดนปรับอ่ะเอาวะ
เอามึงบอกว่าของตำรวจมันขโมยได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้พี่ไม่ได้อย่าหาทำพี่ไม่ได้
มึงขโมยฮอตำรวจเลยเหรอเพื่อน
เออเนี่ยอยู่บนท้องสามคนไหน
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงสุดเกินไอ้เหี้ย
ยาก
สรุปขโมยได้เปล่าวะ
มันขโมยได้ไม่ใช่หรอ
เอาก็มันทำหลุดอ่ะไอ้เหี้ยใครจะทำก็มันทำหลุดเองอ่ะ
ไม่ได้พี่โดนใบแล้วพี่
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยเราก็เล่นตาม story อ่ะมึงทำหลุดอ่ะ ทำไมกูลอยสูงจังวะ
พี่พี่ทำอะไรอะพี่พี่
ไอ้สรรหาทำจัดเลยเนี่ยโคตรฮาเลยผมว่าอยู่ใครแม่งพอแล้วมาแท็กผมทำไมวะ
สี่คัน
เฮ้ยพี่วินขโมยของตำรวจโดนใบพี่
ที่ตกจดตำราฮอด้วย
ใบอะไรใบอะไรใบอะไร
ใบแดง
ใบอะไรนะ
หยอกหยอกใบส้ม
ใบแดงถาวรไม่มี
ไม่แล้วมันโดนปรับโดนปรับไหม
ดูแต่น่าจะโดนอยู่แล้วปะมันผมไปถามครั้งหนึ่งเขาบอกว่าขึ้นไม่ได้
ด้วยโดนปรับด้วย
ปรับเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
โดโดชิบหายแล้ว
เกมลงที่จบตำรานะไอ้ตำรวจสามคันฮอแท็กคัน
อยู่กูเยอะมาก
ไกล สี่ทีเองสี่ทีมันเจอนะ
ของผมน่าน่าจะต้องยกเคสนะผมเอาอยู่บนหอ
น้ำมันกูจะหมด
อะไรนะ
มีมีมีรถผมอยู่ตรง
อะไรนะมีอยู่
ตรงยอดโคเคนนะเอาไปไปนั่งได้นะผมไม่ล็อกรถไว้
ไม่ได้ตอนนี้เป็นล้านเลยเนี่ย
เกมนะ
หลักหลักเอ็ม
หลักเอ็ม
ใครบ้างกดวอลมาเลยดิเหลือแค่ใครบ้างกดวอลให้กูด้วยโอเคสี่เคสไอ้สัตว์
แต่กูซุนนะอยู่โคเคน
มีมีรถอยู่ตรงยอดโคเคนอ่ะพี่
แต่ไม่ได้เฮียรถเยอะตำรวจเยอะจัดเลย
เมืองในเมืองก็สามคันแล้วนะฮออีก
แล้วมึงคิดว่าที่กูไม่มีเหรอ
คันอ่ะผมโดนสี่คันในเมืองอ่ะแล้วก็ฮอลำหนึ่ง สิ่งดีใจที่โดนจับไป
สามนาทีนะสามนาทีเออ โดนหนูปะเตะโดนปะ
กูโดน
ตรงไหนตรงไหนพี่
แต่กูซ่อมอยู่
ชิวเลย
กูใจนิ่งพอ
เดี๋ยวผมใจนิ่งมากแล้วกัน
วิน
เออไว้เนาะ
เราเราจะ landing ลงไหม
ไม่ลง
เอาแล้วถ้ามันเอ๋ออะ
ก็เออก็เออไง
อันนี้คือส่งท้ายแก๊ง
เปลี่ยนเครื่องไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องไหมคันนี้ เอาลำนี้ไหม
ไม่คือไอ้นี้มันจะโดนมันจะโดนแบบยกเอ๋อน่ะ ยกเคสอ่ะ
โดนอยู่แล้วแต่ถ้ามันโดน
พี่รั่วแล้วเนี่ยแต่ผมไม่มีตังค์นะพี่
อะไรถ้าโดนก็กูโดนคนเดียวเดี๋ยวกูเป็นคนขโมย
ใช่เหรอเอาแล้วผมมารวมกระทงด้วยเดี๋ยว เชื่อไหม ผมว่า เราไม่ได้บินอยู่คนเดียว
เฮียโดนเลยอ่ะ
ร้อยเรียบร้อยทุกอย่าง
อันนี้พี่อันนี้พี่บินรับจบนะผมไม่เกี่ยวนะ
เออเฮีย ยังฮา
โดนคนที่ขโมยฮอพี่แล้วก็ตบแล้วต้องยกยกยกเคส
เลย
อย่ามาบึงกบนะบึงกบโดนนะ
ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยตอนที่กูเจอครั้งแรกอ่ะเหี้ยกูรั่วจริง
หมดไหวเฮียมีใครมาเทรดได้ปะ อ๋อมาแท็กกูด้วย
มันต้องเอาฮอไปคืนไหนอะพี่
ไม่รู้กูก็ไปขโมยมา
ไปขอมอะไรก็ได้พี่เขาให้เอาไปขอมเลย
แล้วก็ไอ้นี้ก็รอดปล่อยไป
แม่งอุ้มศพจากมือไป
ขับไม่เป็นหรอ
เปลี่ยนคนขับไหมล่ะพี่
เต็มบบอ่ะ
ล่วงเลยเป็นคนขับจะล่วงไหมล่ะ
ไม่พี่ก็สลับได้เนี่ยสลับที่นั่งเลยผมขับให้
ใจเย็นนะมึงอย่าทำอะไรอย่างนั้นนะ
มองไว้
นี่ไม่น่าโดนปรับป่ะน่าโดนใบ
เนี่ย
โดนไป
โดนจะโดนกันทั้งหมดเลยเนี่ย
สี่ห้าล้านแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
มีคนบอกว่าทั้งจำทั้งปรับ
หาก่อน
ผมขับชิลมากอะอยู่เขากังหันแล้วตอนเนี้ย
เออตำรวจเยอะโอเคนะตอนเนี้ย ใจเย็นๆกันนะเว้ยไอ้
กูน้ำมันหมดไว้เหี้ย
เออผมเอาศพมาคืนอ่ะเอาเอาศพ
เออกูอยู่ค่ายทหารเนี่ยตรงสะพานค่ายทหารเนี่ยกูน้ำมันจะหมดแล้วนะอีกแค่หนึ่งนาทีมันจะ
เพื่อนอยู่ในคุกบึ้มเลยเนี่ย
อ๋อนายกอยู่ไหนละ
อ่านมาเขาบอกว่าโดนโดนปรับสองแสนแล้วก็ใบเหลือง
ใช่เหรอสองแสนพี่วิน
ใบเหลืองเลยเหรอ
ชิวชิวพี่ใบเหลืองปล่อยไป
โอ้เฉยเลย
แต่ไม่รู้ว่าจะโดนพี่คนเดียวหรือโดนผมด้วยโดนสามคน ต้องรอ
รั่วเลยว่ะเฮียเปิดทิก
พี่พาผมทำอะไรล่ะ
เอาไอ้เหี้ยก็กูถามแล้วก็บอกว่าของตำรวจขโมยได้ของหมอขโมยไม่ได้กูก็กูก็ถามย้ำหลายรอบแล้วนะไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่ไปหานายกเลยพี่
แต่นายกอยู่ไหนล่ะ
ข้างในพี่มาด้วยกันมา
เออแล้วพี่เอาผมเออแล้วของผมเออแล้ว
สวยครับสวยครับนอก
โอ้มันเออไปแล้วอ่ะ
พี่ท้าเขารอดยังเนี่ยพี่ท้าอะ
กูหนีตำรวจอยู่คนนึงไอเขาไล่กูเอาสุดเลยไอ้เหี้ยไม่แบ่งแบบไม่สายเลือดไม่เหี้ยเลยอะตัดความสัมพันธ์เลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยน้ำมันกูหมดก่อน
เขาว่าให้รับคนเดียวรับหัวโจกอ่ะ
ตกไอ้
ไหนหัวโจกอยู่ไหน
พี่เราอยู่ไหนนายกอยู่ไหนทำเลย
พี่พี่
แต่ตอนเนี้ย
นะครับนายก
เอออันนี้ได้นะ
สภา
คนนั้นเอ๋อไปน่ะ
เออแล้วครับเออผมเอาวิ่งมาให้แต่นายกไม่ทันเดี๋ยว
ทานเองไปยืนหน้าเขาอำนวยอ่ะเองรับผิดชอบบัตรประกันเขาด้วย
เอาผม ผมไม่รู้ไงว่าเป็นนายกหรือเปล่า
meeting
ในคุกมีหกคน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมชดใช้บัตรประกันให้
ของเราเนาะไปโทษ
ฮัลโหลฮัลโหลผมผมขออะไรนะ
ทำไมครับทำไมรถตำรวจมันขโมยได้แต่ฮอมันขโมยไม่ได้ครับ
แต่แต่กูรู้อย่างหนึ่งนะ
เขาทำหลุดอะ
ไอ้เหี้ยมันคือกูไม่ได้ว่าอะไรนะ
ขโมยไม่ได้ไงมันมีอยู่ในกฎ
เอามันจงใจที่จะแจ้งเราหมด
เป็นใบเหลืองแล้วก็ปรับสองแสนนะ
ก็อันนี้ไว้
ที่ชี้แจงไว้ใน ticket เลย
เก็บเพื่อเป็นหลักฐานตัวเองนะ
โอเคครับเจ็ดวันนะจ่ายภายในเจ็ดวัน
เข้าใจ
ได้เลยครับ
โอเค ไอ ดี สิบหก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
อันนี้ผมฝากฝากบัตรไว้กับนายก
แล้วอย่างนี้จะเอาไงต่อมันจะโยนแล้วพี่
ได้ได้
มันจะเอา
เออมันโยนกูเลยไม่อยากเล่นไงมันโยนเว้ยคือมึงรู้ป่ะถ้ามึงอุ้มไปอ่ะคนที่เสียเปรียบอ่ะคือเราก็คือหนึ่งเราเสียทั้งค่าตำรวจค่าอะไรไงก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมันจะเล่นอย่างเงี้ยมึงอย่าไปตามเกมมันมันก็เล่นยื้อๆไปอ่ะถ้ามันอยากยื้อมันก็ยื้อ
ยื้อก็ได้พี่
ใช่เพราะเราไม่มี
งั้นหลังอย่างเดียวก็ฆ่าเดี๋ยวเนาะไม่ต้องอุ้มเนาะ
เราก็หลูบมันเอา
คือมัน
มันมาโหม่งพี่มันมาโยน
ใช่ใช่มันไม่กดเคสเลยนะ มันไม่กดเคสเลยอ่ะ
ก็ถ้ามันถ้ามันจะเล่นตามแผนอย่างเงี้ยจะให้เราเราก็ยื้อเพราะว่าสุดสุดท้ายแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติในเมืองได้อยู่แล้วถูกป่ะแต่มันอาจจะเข้ามาฟาร์มมาอะไรไม่ได้ ถ้ามันฟาร์มมันก็ตีปล้นมันอ่ะ
แต่ว่า limit ของของการเล่นมันแค่สิบวันนะ
ก็สิบวันก็เอาสิบวันไงแต่ว่ามึงจะเป็นสิบวันที่มึงปล้นมันได้หมดเลยไงมึงเข้าใจปะ
แต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปล้นได้หลังหกโมงใช่ไหม
หลังรีไม่ใช่เหรอครับ
เออหลังเรียนหกโมงเอ้ยไม่ใครได้ไหมโค้ยกูคนนึงนี่ขอให้โค้ยดิจะไปนอนแล้ว
ไปกำลังไป
งั้นผมผมพักแล้วนะพี่มีใคร